แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า แปดสิบเจ็ด อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสาม เขียนส่วนที่โจทย์ถาม ส่วนที่โจทย์บอก และแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อหนึ่ง ต้นกล้าใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที ขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนน้อยกว่าต้นกล้า ยี่สิบห้า นาที ขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเท่าไหร่ นะคะ ต้นกล้าเดินไป หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที ขุนใช้เวลาเดินทาง น้อยกว่าต้นกล้า ถามว่าขุนใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ น้อยกว่าก็ต้องทำวิธีลบ นะคะ โจทย์ถามก็คือ ขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเท่าไหร่ โจทย์ถาม ขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเท่าไหร่ ต่อไป โจทย์บอกนะคะ โจทย์บอกก็คือส่วนที่เหลือทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงคำว่า ยี่สิบห้า นาที โจทย์บอกก็จะได้ว่าต้นกล้าใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที ขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนน้อยกว่าต้นกล้า ยี่สิบห้า นาที เป็นส่วนที่โจทย์บอกนะคะ ดูจากในโจทย์ได้เลยค่ะ ทั้งโจทย์ถามและก็โจทย์บอกนะคะ ต่อไปวิธีทำ หน่วยเป็นชั่วโมง นาที บรรทัดแรกนะคะ ต้นกล้าใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที บรรทัดต่อไปนะคะ ขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนน้อยกว่าต้นกล้า ยี่สิบห้า นาที ใส่เครื่องหมายลบ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ ต่อไปทำการลบเลขนะคะ ยี่สิบ ลบ ยี่สิบห้า ไม่ได้ ยี่สิบ นาที ลบ ยี่สิบห้า นาทีไม่ได้ ไปขอยืมมาจากชั่วโมง ขอยืมมาหนึ่งชั่วโมง มี หกสิบ นาที แล้วเดิมมี ยี่สิบ นาที หกสิบ บวก ยี่สิบ เป็น แปดสิบ นะคะ หนึ่งชั่วโมงให้เขาขอยืมไปหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะเหลือศูนย์ ทำการลบเลขเลยค่ะ ศูนย์ลบห้านะคะ ก็จะเป็น สิบ นะคะ สิบ ลบห้า เหลือ ห้า แปด ให้เขาขอยืมไปหนึ่ง เหลือ เจ็ด เจ็ด ลบสอง เหลือ ห้า หน่วยชั่วโมงเป็นศูนย์แล้วนะคะ ไม่ต้องใส่ ก็จะได้ว่าขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน ห้าสิบห้า นาทีข้อหนึ่ง ตอบ ขุนใช้เวลาเดินทางไปโรงเรียน ห้าสิบห้า นาทีข้อสอง ป้าใช้เวลากวนมะม่วง สองชั่วโมง สิบ นาที ใช้เวลากวนทุเรียนมากกว่ากวนมะม่วง หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาที ป้าใช้เวลากวนทุเรียนเท่าไหร่ กวนมะม่วง สองชั่วโมง สิบ นาที กวนทุเรียนมากกว่านะคะ มากกว่าก็ต้องทำวิธีบวก โจทย์ถามก็คือ ป้าใช้เวลากวนทุเรียนเท่าไหร่ต่อไปในส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงคำว่า ห้าสิบ นาทีโจทย์บอกนะคะ ป้าใช้เวลากวนมะม่วง สองชั่วโมง สิบ นาที ใช้เวลากวนทุเรียนมากกว่ากวนมะม่วง หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาทีวิธีทำนะคะ หน่วยเป็นชั่วโมงกับนาที บรรทัดแรกได้ว่า ป้าใช้เวลากวนมะม่วง สองชั่วโมง สิบ นาที ต่อไปนะคะ บรรทัดต่อไป ใช้เวลากวนทุเรียนมากกว่ากวนมะม่วง หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาที ใส่เครื่องหมายบวกขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ ทำการบวกเลข อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า แปดสิบเจ็ด